เครื่องมือที่จะให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏก็คืออริยมรรคมีองค์8พระตถาคตเปรียบเหมือนพระองค์เนี่ยไปค้นพบรอยทางเก่า ซึ่งพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตเนี่ยก็เคยค้นพบมาแล้วทั้งสิ้น นะ รอยทางเก่านี้ก็คือมรรคมีองค์8มรรควิธีต่างๆเนี่ยที่ พระเจ้าบอกสอนมาเนี่ยก็จะแตกลูกไปจากมรรคมีองค์8เกือบทั้งสิ้น นะ ตัวมรรคมีองค์8จึงเป็น เครื่องวัดว่า ธรรมวินัยนั้นเนี่ย จะมีความพ้นทุกข์ได้จริงหรือเปล่ามีพระอรหันต์ได้จริงไหม นะก็วัดจากมรรคมีองค์8ทั้งสิ้น มรรคมีองค์8ยังเป็นข้อปฏิบัติที่ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้นตัวมรรค8จึงเป็น ข้อปฏิบัติกายวาจาใจ ข้อปฏิบัติหลักนะในการที่จะพ้นจากความทุกข์ มีประเด็นอื่นไหม
ค่ะ สำหรับ มรรคมีองค์8เนี่ยถ้า ท่านที่ยังไม่คุ้นเคยเลยอยากจะ กราบเรียนถามท่านอาจารย์ ถึงสาระโดยย่อค่ะท่านคะ
ถ้าพูดโดยย่อของมรรคแปดก็คือ สมถะวิปัสสนา จิตนิ่งเห็นเกิดดับ นั้นถ้าจิตเรา นิ่งก็คือสงบสมถะแปลว่าสงบ อธิกรณ์เรื่องราวอธิกรณสมถะอธิกรณ์สงบคือเรื่องราวสงบ นะ พายุสงบหรืออะไรสงบนี่คืออารมณ์สงบ จิตปกติ จะวิ่งวนอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ แต่เราให้จิตมาอยู่กับกายหรือลมหายใจเฉยๆเรียกว่ามันสงบสงบจากอารมณ์อื่น นะ มามีอารมณ์อันเดียวจึงถูกเรียกว่าสมถะสงบ นะ ส่วนวิปัสสนาก็คือ ขณะที่จิตเกาะอยู่สงบอยู่กับขันธ์ขันธ์เดียวเนี่ยธรรมชาติของจิต ไม่อยู่นิ่ง จิตที่เกิดแล้วจะเดินไปสู่ความดับ ดับแล้วจะไปเกาะอารมณ์ใหม่ นะเมื่อเกาะอารมณ์ใหม่ปั๊บเนี่ย เราจะเห็นว่า ธรรมชาติที่มันเคยเกาะเนี่ยดับไป ธรรมชาติใหม่เกิดขึ้น เราอาจจะเพลินไปสักพักหนึ่ง มีความรู้ตัว มีสติกลับมาที่ธรรมชาติเดิม คือลมหายใจ นามธรรม ที่จิตไปเกาะเมื่อสักครู่ก็จะดับไป ลมก็จะเกิดขึ้น ใครเห็นเนี่ยดับเกิดดับเกิดอย่างเนี้ย เรียกว่าเป็นวิปัสสนา คือรู้ว่านี่คือสัจจะความจริงของระบบธรรมชาติอันนี้ว่ามีการเกิดและมีการดับไปเป็นธรรมดาเรียกสมุทัยกับนิโรธ นะ นี่คือปัญญาหรือเรียกว่าวิปัสสนาแล้ว นั่นก็คือจิตนิ่ง สมถะแล้วก็เห็นเกิดดับขณะที่มันเคลื่อนไปมาเป็นวิปัสสนานี่คือสองสิ่งที่เราจะต้องรู้ต้องเห็นและสองสิ่งนี้คือมรรคมีองค์แปด นะ
บางคนก็เลยบอกว่าอ้าวก็ไหนบอกมี8แล้วทำไมเหลือแค่2 <laughs> อย่าง8เลยนี่มีอะไรคะท่านคะ
ถ้า8อย่างเนี่ยนะ สองอันแรกเนี่ยสงเคราะห์ในส่วนของปัญญา คือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะ นะ ความเห็นถูกต้องกับคิดถูกต้องนี่เป็นปัญญา ส่วนสามข้อกลางเนี่ย สงเคราะห์ในส่วนของศีล ก็คือสัมมาวาจาสี่อย่างไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด สัมมากัมมันตะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามเห็นไหมเกี่ยวกับกายกับวาจา แล้วก็สัมมาชีวะ นะ เลี้ยงชีวิตด้วยการไม่เบียดเบียนอันนี้คือในส่วนของศีล นะ ซึ่งคือข้อปฏิบัติทางกายกับวาจา สามข้อท้ายเป็นส่วนของสมาธิ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาวายามะคือความเพียรสัมมาสติคือการระลึกที่ถูกต้อง ระลึกในกายเวทนาจิตธรรม และสัมมาสมาธิคือการเข้าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ นะ สามอย่างนี้สงเคราะห์ในส่วนของสัมมาสมาธิ นะนั่นนี่ก็คือศีล ปัญญาศีลแล้วก็สมาธิอย่างนี้
หรือว่าเรียกง่ายๆสลับกันเรียกศีลสมาธิปัญญาก็ได้ แต่อาจจะร้อยเรียงเรื่องไม่ถูกงั้น
ถ้าจะบัญญัติเป็นส่วนสามผู้เจ้าจะบัญญัติศีลสมาธิปัญญา แต่ในตัวมรรคแปดเนี่ยจะขึ้นปัญญาตามด้วยศีลและตามด้วยสมาธิ ถ้าจะบัญญัติสองผู้เจ้าจะบัญญัติสมถะวิปัสสนาคือสมาธิก่อนและปัญญา นั่นแสดงให้เห็นถึงว่า จะเริ่มจากปัญญาก่อนก็ได้จะเริ่มจากศีลก่อนก็ได้จะเริ่มจากสมาธิก่อนก็ได้